With one exception,
ยกเว้นครั้งเดียวความฝันพวกนี้มัก
these dreams always appear in the quiet hours of the night.
ปรากฏในชั่วโมง สงัดของคืน
In them, I remain aware,
ในฝันพวกนี้ผมยังรู้ตัว
lucid.
กระจ่าง แจ้ง
Is that what they are?
และ นี่แหละคือฝันกระจ่าง
Lucid dreams.
หลังจากเบรกใน EP ที่แล้ว
I've had them ever since the incident, but
ผมมีมันมาตั้งแต่เหตุการณ์ แต่
that night back on the island outside my apartment, I was awake.
คืนนั้นบนเกาะหน้าห้องผม ผม ตื่นอยู่แน่ๆผมต้องตื่นอยู่ ใช่ไหม
I must have been. Or was it a trick of the mind?
หรือเป็นกลลวงของจิตใจมายาลวงตาใน
A mirage in the twilight of
ช่วงรางๆของสติ
What if it didn't happen back then at all,
ถ้ามันไม่ ได้เกิดขึ้นตอนนั้นเลยแต่เกิดขึ้นตอนนี้
but instead
ขณะที่ผมเขียนอยู่นี่ล่ะ
now, as I'm writing?
เฮ้ย ใครนะ
Winston Green,
วินสตันกรีน
December 22nd, 1960.
22 ธันวา 1960โอ้ไม่นะ ไอ้
No, wait!
ไม่นะ เดี๋ยวก่อน อย่าว่าจบแบบนี้นะ ฝัน ใช่ไหม
Breaking news.
ข่าวด่วน เช้านี้เจ้าหน้าที่ ตำรวจถูกเรียกไปยังที่เกิดเหตุซึ่งดูเหมือนการฆาตกรรม
Called to the A man was found
พบชายถูกยิงตายในรถที่ลานจอดรถด้านนอกซูเปอร์คอนวีเนียนมอลล์
mall. The victim, a
ผู้เคราะห์ร้ายเป็นชายวัยกลางคนเชื้อสายตะวันออกกลาง พบโดยคุณแลงบี้ชาวบ้านสูงอายุที่
resident
พากินส์ไปเดินเล่น คุณแลงบี้ชาวบ้านเชลลิงตันฟอลมาตลอดชีวิตกล่าวว่าสปาร์กี้กับฉันต่างได้รับบาดแผลทางจิตใจจากเรื่องนี้โลกจะเป็นยังไงนี่เคยเป็นเมืองสงบสุขขนาดนั้น
town. To be fair,
เอาเข้าจริงนี่คือคดีฆาตกรรมครั้งแรกที่เมืองนี้เห็นในรอบกว่า10 ปี
expect to read more about
คาดว่าจะได้อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือพิมพ์ฉบับเช้านี้ โอ้ มีคนตะวีว่า หยิบหนังสือพิมพ์ ก่อนจะหยิบหนังสือพิมพ์ เราได้เครื่องยนต์เจ็ตจากการแข่งชนะ ขับรถใน EP ที่แล้วนะก็จัดไปเลยติดเครื่องเจ็ตเลยโอ้ยไม่มีสิ่งใดสร้างแล้ว มา 2x ธันวา 146T บทที่ 9 แม่มด
A man of Middle Eastern descent seems to have been shot at
ชายเชื้อ สายตะวันออกกลางดูเหมือนถูก ยิงจ่อด้วยอาวุธปืนขนาดเล็ก
blank range by a small caliber firearm. Wait a second.
รอสักหน่อย
Would carry a badge
ใครสักคนพกบัตรของหน่วยงานรัฐบาลที่ยังไม่
of the undisclosed government agency?
เปิดเผย จะเป็นไปไม่ได้ ชิ
Can't be. No, shit.
ป
Shit. Okay, calm down.
โอเคใจเย็น ผมมีสมุดบันทึกล่าสุดครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ผม
When did I last have my When it misplace it or lose it, don't have to value.
ไม่รู้ไม่เคย วางผิดที่หรือทำหายไม่เคยเลยมีค่าเกินไปส่วนตัวเกินไป
Armand
อามองเขารู้
knew about the journal from when we worked together.
เรื่องสมุดบันทึกตั้งแต่สมัยเราทำงานด้วย กัน
He asked if there was any copies.
เขาถามว่ามีสำเนาหรือเปล่าใคร ก็ตามที่ฆ่าเขาคงเอาไปนั่นใช่แรงจูงใจไหม
Whoever murdered him must have it. What's the motive, though? Only Donovan and the AEC would have had reason to be interested in it.
มีเพียงโดโนแวน และ AEC เท่านั้น ที่จะสนใจ มัน
Last night's dream
ความฝันเมื่อคืนชัดเจนมากราวกับมันเกิดขึ้นจริงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
as if it... What the hell is going on? <sighs> Okay,
โอเค
I need to bring the folder to Harlan
ผมต้องเอา แฟ้มไปหาฮารันและบอกเขาทุกอย่างเขาคือคนเดียวที่ผมเหลืออยู่
and tell him everything. He's the only one I got left.
อย่าว่า อ่ะ หยิบแฟ้มเรียบร้อย ไปที่ประตู มาเราก็อยู่กับ Deliver at All Cost ใน EP ที่ 9 กันแล้ว นี่เรามีเครื่องยนต์ติด เครื่องเจ็ตจริงใช่ไหม ทำไมมันดูแปลกๆจึ๊บจึ๊บ โว้โว้โอเคเดี๋ยวไปลองที่เมืองนู้น เราต้องไปที่สำนักงานฮาลาล ขึ้นเรือกันก่อนจะได้ใกล้ๆ
Time to catch the boat.
เชลลิงตันฟอล
I should head to Weed.
ฉันควรไปที่ We Deliver มา ลองรถเครื่องยนต์เจ็ตกันเลย Let's go โอ้โหฉีด โอ้ เดี๋ยว อันนี้เป็นทางขึ้นเหรอ นึกว่าทางตรงขึ้นถนนละ ไป let's go เครื่องรู้สึกเร็วขึ้น เร็วขึ้นเยอะเลย โอ๊ฟขอโทษทีเพื่อนรถมันแรงอ่ะรถพี่มันแรง นี่โชว์ยังไงล่ะ โอเคเข้าสำนักงานคราวนี้ไม่มีไกด์นำทางฮะสีฟ้าฟ้าค้นหาฮาลัล เอ๊ะหาเจอแล้วเหรอ คุณฮาลัลผมมาแล้ว ได้ยินเสียงโทรศัพท์โน้ต
Fellow coworkers, if you read this, I'm back tomorrow.
ถึงเพื่อน ร่วมงานทุกคนถ้าคุณอ่านนี่ผมจะกลับมาพรุ่งนี้ผมมีเรื่องต้องจัดการอีกหลายอย่าง
Bertha, Donovan, and Johnny should keep you up to speed.
เบอร์ธาโด โนแวนและจอห์นนี่จะคอยอัปเดตให้คุณจนกว่าจะถึงตอนนั้นชิบหาย
In the meantime,
คุยกับเบอร์ธาเบอร์ธาอยู่ชั้น3ไป ตึกตึกตึกที่นี่
This place is worse than a kindergarten.
แย่ยิ่งกว่า necessary
Trash bin overflow.
ถังขยะล้นกระดาษกระจัดกระจายกดเครื่องแต่งกายเลอะเทอะไปหมด
Papers everywhere. Dress code all over the place. Ugh. You,
คุณเด็กสาวปิด
young lady,
กระดุมเสื้อเถอะนี่ไม่ใช่โรงรับจ้างมีศักดิ์ศรีบ้างเถอะ
button up your blouse. This isn't a brothel. Have some dignity for heaven's sake.
ให้เขาโชว์เถอะ ของ สวยๆงามๆแล้วคุณ
And you, sir, is that supposed to look like a work environment?
ผู้ชาย นี่ดูเหมือนที่ทำงานเหรอยัง
You still live with your mother or what?
อยู่กับแม่อยู่ไหม
<laughs>
Hey, I'm working here.
เฮ้ฉันทำงานอยู่เจ้าจิ้งจกแก่
Excuse me, miss.
โทษนะคุณไม่
No, <laughs>
ไม่ใช่คุณ
not you.
ฉันอัลโหล
I was, hello?
คุณ
Miss?
โอ
Oh, for Christ's sake!
้ แย่
You're a monster.
คุณเป็นปีศาจ
Ugh, grab a spine, will you?
เอาใจสักหน่อย สิ
This place is
ที่นี่เหมือนสวนสัตว์ คนสลัมและคนไร้บ้านเต็มไปหมด
Tramps and bums all over. Swear,
สาบานว่าฉัน จะเป็นอัมพาตก่อน
I'll have an aneurysm before the day is done.
วันนี้จะจบ
Ugh.
พูดถึงคนไร้บ้าน
Speaking of
คนไร้บ้านก็มา
bums, where do you think you're going?
คิดจะไปไหน ฉันกับ
You and I are going to have a big day today, Mr.
คุณจะได้ สนุกกันวันนี้ นายกรีนเตรียมตัวไว้
Green. Prepare for some. Well, well.
เอาละเอาละ
It seems you have misplaced your diary, Mr.
ดู เหมือนคุณทำสมุด บันทึกหายนะคุณกรีน
Green. Should we call the police and have it reported missing?
ให้เรียกตำรวจแล้วประกาศคน หายดีไหม หรือถ้าคุณ
Perhaps if you describe its contents to them,
อธิบายเนื้อหาให้เขา ฟังเขาอาจ เต็มใจช่วยหา
they would be more than willing to help you find it.
มันให้
I suspect you aren't any less depraved and loose than the rest of these imbeciles
ฉัน เดาว่าคุณคงไม่ได้เร็วทรามยิ่งกว่าเหล่า อัจฉริยะพวกนี้หรอก
after all.
นี่ตบไปหนึ่งทีเร็วนักแล้วป้าจะลองดีกับมิสเตอร์กรีนเหรอ
See you outside in
เจอกันข้างนอกใน5 นาทีไหม อะไรป้าจะ1-1เหรอรีบทำเลย อะไรเนี่ยป้า1-1กันเปล่า
See you outside in 5. Huh.
ป้าท้าดวล1-1วะ ไปรีบเลยรีบเลยป้าท้า มาป้ามาอยู่ไหนโดดหน้าต่างลงมาเปล่า โอ้สั่งงานอีกแล้วเหรอดูนึกว่าจะมา ซักฝุ่นกัน
I'm all set for the next delivery.
พร้อมสำหรับส่งแล้ววินสตันได้ที่กำบังระเบิดน้ำหนัก1 ตันสำหรับคุณหญิงไฮโซเลี้ยงหมา3 ตัวเธอจัดการเองและบ่นฉันมา2 รอบแล้วฉันเกลียดหมาขอเถอะเพื่อสติของฉันส่งให้ครบชิ้นนะฉันไว้ใจคุณจอห์นนี่ ไอ้จอห์นนี่หางานอีกแล้วเหรอตอนนี้ความจริงที่น่าเศร้าคือท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีคือเราไม่มีวันรู้ความจริงที่ว่าวีดิลิเวอร์เกิดอะไรขึ้นจริงๆในวันนั้น เป็นการก่อวินาศกรรมโดยเจตนาหรืออุบัติเหตุที่น่าเสียดายใครจะรู้ ในสมุดวางแผนปากกระเป๋ามิสซิสโรเวอร์ใต้วันที่นั้นเราอ่านว่า
3:15.
3:15 ตำหนิคุณกรีนเรื่องความกระตือรือร้นไม่เพียงพอ
Reprimand Mr. Green Enthusiasm. 3:20.
3:20 ตรวจสอบคุณภาพ
Quality inspection of bomb shelter interior.
ภายในที่หลบ ภัยการระเบิด คุณโรเวอร์ยอมรับเธอไม่อาจยืนยันได้ว่าคุณกรีนอยู่ที่นั่น และแน่นอนว่าเป็นไปได้มากว่าประตูอาจจะดันติดอย่างน่าเสียดายและโดยบังเอิญขณะที่คุณโรเวอร์กำลังตรวจสอบ
Carrying out the inspection.
อ้าวป้าอยู่ในนั้นอย่างนั้นเหรอ อ้าว
Excuse me.
ขอโทษครับ
I'm here to pick up the bomb shelter I ordered.
ฉันมารับที่ หลบภัยกันระเบิดที่สั่งไว้ใช่ไหม ครับ ผมจะไปส่งให้เองครับคุณนาย รับคุณแฮมมอนครับคุณแฮมมอน
Oh, of course.
แน่นอนครับผู้หญิงผมยินดี
I'd be happy to help you,
ช่วยตามคำสั่ง ครับ
just as I've been instructed to.
ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยกับงานในครั้ง นี้เชิญนั่งข้างในรถ
Just have a seat in the car there. I'll be with you as soon as I.
รอผมโหลดของเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาหา เชิญครับเชิญครับ ผมเต็มใจทำเป็นอย่างยิ่งเลยครับกับงานในครั้งนี้ โอ้นึกว่ายานจากดราก้อนบอล หลุมหลบภัยไปถึงจุดส่งโอเค ไปด้วยเครื่องยนต์เจ็ตของเรา จุดส่งอยู่นู่น โอ้ พระเจ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Oh, gosh!
โอ้ดูเหมือนเราจะ ทำหล่นนะครับ
It seems our cargo has come loose. What a completely unforeseeable accident.
เหตุการณ์ไม่คาดฝังจริงๆ
Don't worry, madam.
ไม่ต้องห่วงนะคุณผู้
At We Deliver, we pride ourselves on
หญิงวีดิเวอร์เราภูมิใจส่งครบทุกงาน
every delivery. I'll just gently guide your bomb shelter to your home.
ผมแนะนำที่ หลบภัยก็ระเบิด คุณไปที่บ้านอย่างเบาๆใช่อย่างเบาๆ เท่าที่เราจะทำได้ยังไงล่ะ เอิบเอิบอะไร อ๋อต้องเอาวินเกาะนี่เองอ่าฮ่าฮ่า ไปเลยครับผมไปอย่างเบาๆคนคงเห็นตลก
I suppose it seems silly to some,
ที่คุณยายอย่างฉันซื้อที่หลบภัยกันระเบิดนะ
an old lady like me buying a bomb shelter.
โอ้แต่
But I get so frightened thinking of what would happen if the bombs were to fall.
ฉันกลัวมากถ้าคิดว่า ระเบิดจะตกลงมาจะเป็นอย่างไร ผมก็กลัว
It wouldn't be so bad if it was just myself I was thinking about.
คงไม่แย่นักถ้าคิด ว่าเป็นแค่เรื่อง ของตัวฉันเอง แต่เมื่อคิดถึงครอบครัวที่รักของฉัน
But when I think about my dear family,
โอ้ชีพ โอ้ผมหลงทางครับ ขอโทษครับ โอ้ ชนทุกอย่างไปหมดเลยโอ้โห โอ้ทางนี้นี่เองโอ้ขอโทษครับผมหลงทางอ่ะอย่างเต็มใจเลย โอ้ถึงแล้วอยู่ที่นี่นี่เอง ผมเจาะรูให้เลยครับ นี่แน
It seems like the helpers are not finished with the pit for the shelter yet.
่ ดูเหมือนเราผู้ช่วยยัง ขุดหลุมสำหรับที่หลบ ภัยไม่เสร็จ
Bring it to my second house instead, the Pavilion.
เอาไปที่บ้านหลังที่สองของฉัน The Pavilion แทนมันอาจจะ แออัดหน่อยแต่ก็
It's a bit more crowded, but it'll have to do.
พอได้ โอ้ยินดีครับนานๆครับขับสักชั่วโมงหนึ่งยังได้เลยครับวันนี้นะครับ The Pavilion โอ้ ไปเลยโอ้โห นี่โอ้โห โทษครับโอ้ลูกบอลมันใหญ่มันหนักมันดันผมหลบลูกบอลไม่ทน โอ้โห โอ้โหไป โอ้เฉียดชนเองด้วย <laughs> โอ้หลุมหลบภัยแข็งแรงมากเลยครับพิสูจน์โดย คุณ เบอ คุณชื่ออะไรนะ <laughs> คุณโรเวอร์ที่อยู่ข้างในนั้นเขาช่วยได้เขาช่วย test ให้นะครับ โอ้โหกิ่งขึ้นสะพานด้วย โอ
This is a brand new design.
้ นี่คือแบบใหม่เอี่ยมจะป้องกัน
It will protect against anything.
ได้ทุกอย่าง
The perfect bomb shelter for the typical family,
ที่หลบ ภัยกันระเบิดที่สมบูรณ์แบบสำหรับครอบครัวทั่วไปพนักงานขายบอกมา
the salesman said. I do worry.
ฉันกังวลว่าจะมีที่พอสำหรับพวกเราทุกคนไหมคิดว่าไง
Enough There's Theodore and Balthazar and Monique,
ที่มีทีโอดอร์บันซาโมนิก
and I mustn't forget Alistair.
และฉันต้องไม่ลืมอาไลสเตอร์
Do you think that Mr.
คุณคิดว่า คุณแฮมมอนจะยอม
Hammond could be persuaded to give up his space?
สละที่ของเขาไหม ฉันมั่นใจว่าสามีคุณจะสละที่ให้ลูกคุณสักคนแน่นอนคุณแฮมมอน
Oh, do you think so?
โอ้ดีจริง ดีใจที่ได้ยินนะ
That is so good to hear. I wouldn't call them children, of course.
ฉัน คงไม่เรียกลูกหรอกโมนิกแก่ เกินไปสำหรับ
Monique is quite old for a poodle.
ตูไพเบิล ตูไพเดน
I do so hope Mr.
ฉันหวัง ว่าคุณแฮมมอนจะ
Hammond sees things your way.
เห็นด้วยกับ คุณนะ
I will offer to prepare a space for him in the garden shed.
ฉันขอจัด ที่วางให้เขาใน โรงเก็บของในสวน ลงเก็บของในสวนสวนอยู่นู่นไปเลย let's go ข้างในเป็นไงบ้างข้างนอกสบายดี รถแข็งแรง ข้างในน่าจะสบายดีแหละ โอ้จอดถึงที่อย่าง ปลอดภัย
Helpers should be reprimanded for bad job.
ควรดูเราผู้ช่วยที่ ทำงานห่วยให้เอามันไป ที่ The Mentor แทน
Take it to the manor instead. It's the least they can do for all this inconvenience.
นั่นคือสิ่งที่พวกเขาควรทำเพื่อชดเชยความไม่สะดวกทั้งหมดนี้ เปลี่ยนที่งั้นเหรอโอ้ได้เลยขี่ได้ทั้งวันเลยวันนี้ ไปโอ้เอาติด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  เออ โอ้ พังมันให้หมด ถึงแล้วหรือยังยัง ข้างในเป็นไงบ้าง โอ้ โอ้ถึงแล้วครับคุณผู้หญิง ส่งถึงจุดหมายเรียบร้อยชนเอาเงินไปหนึ่งทีส่งถึงที่หลบภัยอ๋ออยู่นี่นั่นเอง อันนี้คืออะไร เราต้องดึงไหม หรือมันจะลงเองอ๋อมันลงของมันเองบิงโก
There we are.
ได้แล้ว ฉันกล้าพูดเลยว่าฉันคง
I dare say I'll sleep easier now.
นอนง่ายขึ้นตอนนี้
Oh my goodness, who is this?
โอ้ my god พระเจ้านี่ใคร
Mrs. Rover,
คุณโรเวอร์ คุณมาทำอะไรที่นี่
what are you doing?
ฉันอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนี่มันอะไรเนี่ยมันไม่ใช่ฟันปลอมฉันแว่นตาฉัน
This is all right. My glasses.
Come,
มา ผมจะขับรถไปส่งคุณที่สำนักงานนั่นคืออะไรไม่ได้เด็ดขาด
let me drive you back
No, never. I'm not
ฉันจะไม่ขึ้นรถอีกแล้ว
car ever again. I'm
ฉันจะอยู่ที่นี่โปรดจงอุ้มฉันไว้แม่ธรณี อ้าว ไม่ให้ไปส่งแล้วครับคุณโรเวอร์ ผมเต็มใจจะไปส่งเลยนะครับ คุณโรเวอร์ไม่ไป โอเคขึ้นรถ กลับบริษัทกันขวางจังเลยพวกนี้เนี่ยฮะ เดี๋ยวงั้นตัดไปที่บริษัทกันเลย มาแล้วครับ
Oh, hey, Winston.
โอ้เฮ้วินส ตัน
You seen Miss Rover?
คุณเห็นคุณโร เวอร์ไหมเธอบอกว่า
She mentioned she was riding with you today.
เธอขี่มากับคุณวัน นี้
I was supposed to drive her home.
ฉันต้องไปส่งเธอกลับบ้าน
She felt a bit sick.
เธอบอกว่าเมารถนิดหน่อยนะโอ้งั้น
Oh,
เธอกลับบ้านไปแล้วคุณส่ง
so she went home then.
เธอด้วยไหม
Did you give her a ride?
In a manner of speaking.
อ๋อจะเรียกอย่างนั้นก็ได้ ส่งถึงที่อย่างปลอดภัยไม่ต้องห่วงบริการส่งโดยมิสเตอร์กรีนยังไงล่ะ
Oh, God damn it, Harold, where are you?
โอ้ชิบ หายฮารอนคุณอยู่ไหน เนี่ย
I should try calling him from the office phone.
ผมควรลองโทรหาเขาจากโทรศัพท์ออฟฟิศนะ เข้าไปเลยได้ไหม โทรศัพท์ออฟฟิศก็ต้องอยู่ข้างล่างสิ
God, what the
เกิดอะไรขึ้น กับเขากันแน่เนี่ย
going on with him?
กลับบ้านไปเคลียร์หัว <laughs> แปะ
You wanted to speak to me, Don?
คุณต้องการคุยกับฉันใช่ไหมดอน
I have something you need to see.
ผมมีบางอย่างให้คุณดู นี่สมุดบันทึก
This looks...
โอ้นี่ดูเหมือน
Like the scribbles of a madman.
รอยขีดเขียนคนบ้า ใช
Yeah, sure.
่แต่ ไม่ใช่เหตุผลที่ผมให้คุณดูย้อนกลับ
But that's not why I'm showing you this.
มาอ่าน
Keep going.
Who's Winston Booker?
วินสตันบรูเกอร์คือใครใช่เลย
Exactly. Look familiar to you?
ดูคุ้นตาไหม ฉัน
How?
อย่างไร
I mean,
ฉันหมายถึง
does Harry know?
แฮร์รี่รู้ไหม
No, and we'll keep it
ไม่และ เราจะเก็บเรื่องนี้ไว้แบบนั้น
You know,
คุณรู้ไหมผมไว้ใจวินสตันแต่คงไม่มีใครรู้จัก
I trusted Winston. But I guess you never truly can know a person, right?
ใครจริงๆหรอกนะ
Don,
ดอน เขารู้ไหมว่า
does he know you have this?
คุณมีสิ่งนี้
I don't know, Al.
ผมไม่รู้อัลลี่น่าจะรู้
Probably, or he'll figure it out soon.
หรือเขาคง รู้ในไม่ช้านี่แหละ
What are you...
อะไรของคุณ
We're calling the police, right?
พวกเราจะ โทรหาตำรวจใช่ไหม
I mean...
ฉันหมายถึงใช่ไหม
Not just yet.
ยังไม่ใช่ตอนนี้ผม
I have something I need to find out first.
มียังย่องต้องค้นหาก่อน หมายความว่าอะไร เขาคือนักโทษหลบหนีใช้นามแฝงอีก
He's a fugitive! Under a false name, no less.
จะมีอะไรให้ค้นหาอีก
What is there to figure out?
Need you to trust me on this.
ผมต้องการให้คุณไว้ใจผม
Call Florian and set up a meeting.
โทรหาโฟเลียนแล้วนัดประชุมแต่
But for Christ's sakes, don't tell him about the journal just yet.
ขอร้องอย่าบอก เขาเรื่องสมุด บันทึกตอนนี้
I'm not your secretary.
ฉันไม่ใช่เลขาของคุณ คุณพูดถูก
You're right. Look, I'm asking for your help here.
ฟังนะ ผมกำลังขอความช่วยเหลือจากคุณ
Fine.
ก็ได้
What?
อะไรนะ
I had this weird run-in with Winston.
ฉันเจอเหตุการณ์แปลกๆกับวินสตัน
First I thought it was just...
แรกฉันคิดว่าแค่
Never mind.
ช่างเขา
He told me he drove her home,
เขาบอกว่า ขับเธอกลับ บ้านแต่ฉันโทรหาเธอแล้วเธอไม่รับ
but when I called her, she won't answer.
สายเธอรู้เรื่องนี้ไหม
Does she know about this? I mean, what if she...
ฉันหมายถึง ถ้าเธอ
Drove who home?
ขับใครกลับบ้านเบอร์ท่า
Bertha!
Oh,
อ๋อเธอนี่เองห
her. <sighs>
ญิงแก่คนนี้น่าจะสบาย
The old witch is fine.
ดี
Probably just took a broomstick somewhere.
คงขี่ไม้กวาดไปไหนมาไหนสักที่ พระเจ้าดอน
Jesus, Don! I hardly recognize you.
ฉันจำคุณไม่ได้เลย
Hey, let's just
โทรหาโฟเลียนก่อน
call Florian first.
ได้ไหมล่ะ
Please? I'm pretty sure he's not resorting to murder.
ผมมั่นใจว่าเขา ยังไม่ฆ่าคนหรอก
Although he'd probably do us all a
แต่ก็ คงช่วยเราได้ในเรื่องนั้นนะ
one regard.
อ้าว โอเค กลับไปที่รถเทรลเลอร์ของเราก็คงจะต้องตัดกลับไปที่รถเทรลเลอร์กันเลยนะ เอาละเรามาถึงบ้านของเราแล้ว เข้าไปกันเลย ไปเคลียร์หัว หัวไหน พักสักหน่อยละกัน เหนื่อย ฮะฮัลโหลเบอร์ธาขอบคุณพระเจ้า เธอสบายดีไหม มันหมุนไม่หยุดเลย โอ้พระเจ้า หยุดมันที หยุดมันที ฉันอะไรนะ พูดช้าๆหน่อย คุณพูดไม่รู้เรื่อง คุณหูหนวกหรือไง ฉันทำฟันปลอมหาย เขายังขังฉันในหลุมหลบภัย เขาทำแบบนั้นจริงเหรอ
Let us ponder a quintessential
ลองพิจารณาปัญหาคลาสสิกของสังคมที่เจริญแล้ว
of civilized society.
ดูว่าเส้นแบ่งระหว่างความยุติธรรมกับการกดขี่อยู่ตรงไหน
Does one draw the line between justice and oppression? Haven't we all, in our daily
เราแต่ละคนใน ชีวิตประจำวันไม่เคยเจอเจ้านาย
faced the scourge of workplace tyrants and unbearable peers?
เผด็จการและเพื่อนร่วมงานที่ทนไม่ได้บ้างหรือ
It would take a bold soul among us to deny
คง ต้อง คน กล้าหาญสักคนปฏิเสธว่าตนไม่เคยมีความคิดดำมืดบ้าง
we harbor dark desires.
แต่สำหรับหลายคนความคิดเหล่านั้นก็
Yet, for many, these thoughts remain just that, mere thoughts.
แค่ ความคิด
However,
แต่เมื่อชายผู้เคยเป็นสัญญาณแห่งความหวังหันไปทำการแก้แค้น
indulges in retribution, he stands on the precipice of becoming a significant threat to society.
เขาก็ ยืนอยู่ริม หน้าผาแห่งการกลายเป็นภัยร้ายต่อสังคม